สวัสดีค่ะ สวัสดี ยามตอนเช้าๆหลังฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ สวัสดีวันเสาร์วันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศโซนบ้านนานะคะ บรรยากาศหลังจากฝนตกมาสองสามมื้อนะคะ พามาเบิ่งโซนที่เราปลูกไผ่ใหม่นะคะ อันนี้เป็นโซนที่เราปลูกไผ่หวกหวานนะคะ ไผ่หวกหวานเพิ่ม น้ำขอบ เอ่อ ขอบหนองน้ำนะคะ แล้วก็ไผ่กิมซุงสลับกับไผ่ซางหม่นนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมื้อนี้สิพามาเบิ่งไผ่ซางหม่นนะคะ ว่าหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ความคืบหน้าเป็นจั่งใดนะคะ จริงๆอันนี้ปลูกโท่มแล้งนะคะ ปลูกโท่มแล้งแล้งคักนะคะ ช่วงที่ปลูก แต่ว่ากะเฮากะ อดสาหดน้ำนะคะ เพราะว่าปลูก ก่อนฝนมานิดนึงให้เขาติดแล้วนะคะ แล้วก็พอเขาเจอฝน เอ่อ ประมาณสามสี่ฝนนะคะ สามสี่มื้อติดกัน มาดู การเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ หลังจากฝนตกได้สามสี่มื้อนะคะ เบิ่ง เพิ่นก็เริ่มปลงแหนงแล้วนะคะ ปลงแขนง อันนี้แสดงว่าโอเคค่ะ การเจริญเติบโต ดีมากนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งซางหม่นนะคะ ซางหม่นกะ เริ่มปลงแขนงคือกันนะคะ แขนงเล็กๆนะคะ อันนี้ฝนเพิ่งตก แค่ สามสี่มื้อนะคะ แต่ว่า ไผ่เฮากะ ต้อนรับความสดชื่นนะคะ มีความเจริญเติบโต เนี่ยค่ะ การเจริญเติบโต ค่อนข้างดีนะคะ อันนี้เป็น ดินที่เฮาใส่หน้าดินข้างล่างขุดขึ้นมานะคะ ดินกะ เป็นดินเหนียวนะคะ ดินกะบ่ดีปานใดเฮากะ ใส่ ฟางคลุมนะคะ ฟาง ฟางเก่าผสมกับ มูลไก่นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ พอฝนมาเพิ่นก็สิได้ชะไนโตรเจนลงมาแล้วก็ได้กินปุ๋ยที่เฮารองไว้ให้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศชุ่มชื่นนะคะ เข้าสู่ฤดูการทำนาแบบ เต็มโตแล้วนะคะ ข้างล่างเขาก็จะเลี้ยง หอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะคะ เพราะว่าอันนี้ ก็ ใช้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหอยขมกับ กุ้งฝอยแล้วก็เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่ปลา กุ้ง เลี้ยงผสมกันไปค่ะอยู่กันแบบธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ จริงๆเฮารดน้ำ ตลอดนี่ก็บ่ซ้ำฝนตกเทื่อนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกเทื่อนึงเนี่ยจะ มีผลกับต้นไม้แห้งนะคะ อันนี้ฝนตก สามสี่ มื้อแล้วนะคะ ต้นไม้ก็ต่างหูต่างตานะคะ หลังจากน้ำขึ้นหลายเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนกะ เครียดอยู่เพราะว่า บ่ได้ วางท่อให้เสมอกับระดับน้ำนะคะ ย่านน้ำท่วม จริงๆไผ่ปลูกใหม่ๆแบบนี้ เอ่อ บ่แนะนำให้น้ำท่วมนะคะ น้ำขังได้นิดหน่อยนะคะแต่ว่า น้ำท่วมบ่ได้นะคะ เช้ามากก็เลยฟ้าวพากันมา ตัดท่อ ให้ระดับน้ำ ได้พอดีกับคลองนะคะ นั่นค่ะ คุณบอยก็ กำลังเล่นน้ำอยู่ค่ะ เล่นน้ำแต่เช้าเลย นั่นค่ะมันกำลังเล่นน้ำอยู่ ระดับน้ำก็เอาไว้แค่นี้พอนะคะ นะคะ ถ้าสมมติไผ่มันใหญ่ไปนะคะ หากเพิ่นก็จะลง กินน้ำได้พอดีนะคะน้ำสูงหลายก็ จะพอดีกับต้นไม้นะคะ
ดีครับ
นี่ค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศ โซนบ้านนานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะกะ พามาเบิ่ง เอ่อ ไผ่กิมซุงนะคะเพราะว่า บ่ว่าแต่เฮาขายอย่างเดียวนะคะเฮากะ ปลูกเพิ่มน้ำนะคะ ปลูกเพิ่มน้ำเรื่อยๆเพราะว่าไผ่กะ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะใส่ลำ กินนอให้ความร่มเย็นนะคะ โซนนี้เฮาก็จะเฮ็ดเป็น โซนท่องเที่ยวแบบ ครบวงจรนะคะ พอต้นไม้ใหญ่เราก็จะเป็นอุโมงค์แล้วก็ลูกค้าก็สามารถย่างชมบรรยากาศได้แบบบ่ร้อนนะคะ แล้วก็เราก็จะมีฟาร์มกุ้ง ฟาร์มหอย ฟาร์มปูนะคะ ให้เบิ่งนะคะ
กินน้ำไผ่
สำหรับลูกค้าที่สนใจในการเกษตรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับไร่สุขสวัสดิ์ของเฮานำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ